เกลิมยันเนี้ยจีตัวแม่เราไม่มาพิจตร์ก็เจ้ากูไม่เดฉันจะไปตลาดอยากได้อะไรไหมงาจีตัวแม่บาเนี้ยลูชิบาดเล่เจ้าพิจตัวเปนพี่เดอะไรก็ได้ที่กินได้บามัสุยาเลยซาลุยาเลยค่ะอะอะไรก็ได้ที่กินได้ไม่มาพิจตรกับพี่โจเดไม่ได้ไม่ยากปูพูดมาเร็วๆเมียมยนเปียวละเกะปายซ้มเลยสุระ เอเราโยช่าพิ่ถือกับยนชีเด็ดมะละกอเต็มอดีพริกเงยุทธีมะนาวตำยาดีกะปิเงปิมะเ,เขือเทศแครนชินดีถั่วเป,ป๊ะปลาทูปลาทูงาแตงกวาตะควาดีแค่นี้นะดิเล่าเป็นเนาะลูกตัวแบบยำชีเราบอสนะตูะรู้ใน่ไหมคะยำโจ๊ยลายปลเด้ไอเรอไม่มาพิ่ถือก,ก็ได้ยาบลาเดก็ได้จะรีบกลับมานะ အမြန okay, no, ်ပြန်လာခဲ့မယ်နော်လို့ပြောချင်းဖြစ်ပါတယ်ရှင်။